และครั้งนี้นะคะภายในงาน บี เอ วี High End Show สองพันยี่สิบสาม ครั้งที่สอง ณ โรงแรม Bangkok Marriott Marquis Queen's Park สุขุมวิท ยังเหลือให้ชมงานอีกนะคะ วันนี้เป็นวันที่สองแล้วนะคะ สำหรับ Kstudio เราจะพลาดไม่ได้กับห้องนี้ เพราะว่าเมื่อวานเราพูดไปแล้วสองห้อง เราจะต้องมาเจอกับคุณป๊อกแน่นอน เพื่อให้เขาเนี่ยพูดคุยกันว่าห้องนี้มีอะไรดีเด็ด เป็นห้อง stream ใช่ไหมคะ สวัสดีค่ะคุณป๊อกเจอกันอีกแล้วนะคะ
ใช่ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับ ก็ห้องนี้ก็จะแนะนำก่อนจะเป็นห้องที่ผมจะขาย solution เกี่ยวกับสตรีมเมอร์ทั้งหมดเลย
ค่ะ
เริ่มตั้งแต่แบรนด์เก่า แบรนด์ดั้งเดิมของที่ร้านก็คือ Alilic นะครับ
อาลิลิก
ก็จะมี Alilic เอส ห้าสิบ เอ ห้าสิบ
ค่ะ
เอช ห้าสิบ และ บี ห้าสิบ ครับผม แล้วก็ในงานนี้นำเข้ามาใหม่ก็จะเป็นยี่ห้อ Wiim ครับผม
Wiim
ใช่ครับ ก็จะมาด้วยกันสองรุ่นก็คือ Wiim Pro Plus กับ Wiim Amp ครับผม
ซึ่งสองตัวนี้เป็นตัวเด็ดของเอ่อ Kstudio อยู่แล้วถูกไหมคะ
ใช่อ่า
ที่นำเข้ามาใหม่
ใช่ครับจะเป็นตัวตัวตัวใหม่เลยเพิ่งมาถึงเมื่อวานตอนเย็นเลยครับผม
อืม ตัวใหม่น้องใหม่น้องใหม่ไฟแรงอืม ค่ะ ก็เห็น launch อยู่แวบๆใน Facebook นะ
ร้อนอยู่แว บ
<laughs> ค่ะ ก็สำหรับใครที่อยากจะมาชมนะคะ หรือว่ารายละเอียดข้อมูลเนี่ยคุยกับคุณป๊อกได้เลยใช่ไหม
ได้เลยครับผม
คุณป๊อกอยู่ไหมคะวันพรุ่งนี้ เพราะว่าวันพรุ่งนี้เป็นวันสุดท้ายแล้ว
อยู่ครับผมก็สามารถเข้ามาสอบถามหรือเข้ามาดูสินค้าได้ที่ห้องนี้เลยครับหนึ่งหนึ่งสามหนึ่งครับผม
แล้วตัวล่างนี่ล่ะคะ
ตัวล่างนี้จะเป็น อี เอ Hybrid ครับ ก็จะเป็นอ่า Linear Power Supply ครับผม ซึ่งอันนี้เราก็จะป้อนให้ตัวเราเตอร์แล้วก็
ค่ะ
Switching ครับผม เพื่อให้ไฟมันเสถียรที่สุด เพราะว่าโรงแรมผมไม่รู้ว่าแต่ละห้องเขาจะดึงไฟเท่าไหร่
อ๋อ
ใช่ แล้วบางทีพอไฟมันตกเยอะๆไอตัวเราเตอร์เนี่ย ไฟมันไม่ถึงตัด
อ
ผมก็เลยืต้อง save นิดหนึ่ง
ม
แล้วซึ่งนอกจาก safety แล้วมันยังอัปเกรดเสียงด้วย
ค่ะ โอ
ใช่ค้รับผม
ก็คือว่าถ้าสำหรับใครที่สนใจนะคะ รายละเอียดที่คุณพลาดไม่ได้ก็ต้องมาทดลอง
ทดลองฟังกันได้ครับผม
ทดลองได้เลย มีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมคะคุณป๊อก
มีอะไรเพิ่มเติมอีก
เห็นเมื่อกี้สายลดราคา
ขายผมไม่ลด ผมขายราคาเดียว
อ้าว ไม่ลดเลยเหรอ
ไม่ลดเลย เป็นนโยบายของทางร้านครับ จะซื้อวันนี้ซื้ออีกห้าปีข้างหน้าไม่เสียใจครับผมเพราะ
แต่ที่แน่ๆจำนวนจำกัด
จำนวนจำกัดครับ
ไม่ลดราคาก็จริง แต่จำนวนจำกัด พูดง่ายๆเลยว่าไม่ว่าคุณจะยังไงงานนี้เท่านั้นที่คุณจะต้องมาจับจองนะคะ
ครับผม
เอางี้ค่ะคุณป๊อก ถ้าเกิดว่าเราพูดถึงสายที่ลดไม่ได้แล้วเนี่ย เราสามารถมาดูอะไรเพิ่มเติมใน Kstudio บ้างคะ ทั้งสามห้องนี้
ทั้งสามห้องนี้
มีอะไรพิเศษเพิ่มเติม
มีอ่ะมีสายแลนครับผมที่
ภายในงาน สายแลน
เราคัดเลือกสายแล้วก็เข้าหัวเองจูนเสียงเองทั้งหมดครับ
โอ้โห เรียกว่า handmade custom made
ใช่ครับผม
ใส่ใจ
ก็ถ้าอยากรู้ว่าสายแลนมีผลหรือไม่มีผลก็มาทดลองฟังที่ห้องนี้ได้ครับ
พูดง่ายๆเลยว่าใครที่สนใจคุณภาพดีๆเด็ดๆ โดยที่อยากจะมาชมและอยากทดลองหรือว่าอยากจะมาพูดคุยกับผู้เชี่ยวชาญนะคะ ก็มาได้นะห้องนี้เลย ยังไงก็ต้องขอขอบคุณคุณป๊อกด้วยนะคะ
ขอบคุณครับ
ค่ะสำหรับงาน บี เอ วี High End Show นี้นะคะ อย่าลืมนะคะ เรายังมีอีกวันพรุ่งนี้นะคะ เป็นวันสุดท้ายแล้วพลาดไม่ได้เลย เพราะว่าเป็นวันสิ้นปีแล้วนะคะ เป็นวันสุดท้ายแล้วต้องมาให้ได้ บี เอ วี High End Show สองพันยี่สิบสาม ครั้งที่สอง at Bangkok Marriott Marquis Queen's Park สุขุมวิทขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ อย่าลืมเข้ามาเดินกันนะครับ